เดิมของเราหรือว่า ต้นกำเนิดของสรรพสิ่งมันก็คือ
อืม
ความ อิสระเสรีหรือว่าสิ่งที่มีแบบไร้ขอบเขต
อืม
นะไร้อดีตอนาคต
อย่างนี้เรียกว่ามีไหมอาจารย์อ่ะอย่างนี้กล่องนี่
อย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ มีแต่ว่าเป็นมายา เนี่ยเป็นมายา
อืม
จะว่าไม่มีก็ได้เพราะก่อนที่จะมีเนี่ยเข้ามาจากสิ่งที่ว่างก่อน
อ่ะถ้าไม่มีไม่มีก็คืออย่างนี้อย่างเงี้ย
นะ อันนี้ไม่มีอย่างนี้อยู่ๆก็มาเข้ามาทีหลัง พอเข้ามาแล้วในที่สุดเขาก็อยู่ได้ในชั่วคราวมันมีระยะเวลามีอดีต
อืม แล้วถ้าเราเห็นก่อนที่จะมี แล้วเราต้องเห็น หลังที่มีด้วยไหมอาจารย์ก่อนที่จะมีแล้วมามีเนี่ย
จริงๆแล้ว ถ้าเรามาอยู่ตัวนี้เราจะใช้ตัว
อ่า
เขาเรียกว่าจิตสำนึกมันจะใช้อาศัยของที่มีแล้วมารู้ของที่มี
อ่า อ่า
จะไม่ชัดเจน มันก็จะไม่ชัดเจนถ้าเราอยากจะเห็นตรงนี้ชัดเจนเราก็จะต้องกลับไปที่ฐานก่อนที่จะมีสิ่งนี้ก่อนก่อนที่จะมีสิ่งนี้
เห็นเห็นสิ่งที่ก่อนจะมีเราถึงจะเห็นตัวนี้ว่าเป็นมายาได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ มายาก็คือว่าเขามีชั่วขณะมีระยะเวลามีกำหนดมีสันฐาน
แสดงว่าไอ้ตัวที่มองไม่เห็นนี่เราต้องมีรู้ของมันอยู่มีการตระหนักรู้เพื่อเห็น ทุกอย่างเป็นมายาจากตัวนั้นใช่ไหมครับจากความ
ต้องมีฐานตรงนั้นตัวนั้นก็คือสัจธรรม ซึ่งเป็นของที่เราจะต้องกลับไปแล้วก็เป็นของที่มีอยู่กับ
อืม อืม
จักรวาลทุกสรรพสิ่งก็มาจากฐานตรงนี้ก่อนที่เราจะต้องกลับไปดั้งเดิมหาตัวนี้
อืม
ตรงนี้ตัวที่ว่าว่างหรือว่าสัจธรรมสัจธรรมก็คือว่างจาก
อืม อืม
สิ่งที่ปรุงแต่งต่างๆสิ่งที่มีแล้วไม่มีสิ่งที่ไม่มีแล้วก็มี
ห้า
สัจธรรมตรงนั้นก็คือพ้นจากกาลเวลาพ้นจากความ
อืม
พันธนาการต่างๆพ้นเป็นอิสระเสรี
อืม
นะเป็นความ ลงตัวเป็นความสมบูรณ์เป็นความรื่นเริงเป็นความเจริญ
อืม นี่ถ้าเรามองเห็นว่ามัน มีกล่อง ก็ไม่ได้ผิดถ้าเราเห็นก่อนการมีกล่องได้
ใช่เพราะว่าแต่เราจะต้องมีฐานของสัจธรรมก่อนเขาเรียกว่าตัวการเห็นนี้จึงเป็นการเห็นที่ไม่มีอุปทานเขาเรียกว่าเป็นการเห็นที่เป็นสัมมาเป็นอริยะหรือว่าเป็นโพธิยปักขะ
อืม อืม
เขาเรียกว่าจะเป็นการสอดคล้องกับการเห็นนี้ก็จะเป็นการเห็นเป็นหนึ่งเดียวเป็นหนึ่งเดียวก็คือการสอดคล้องในการดำรงชีวิตของเราก็จะแก้ปัญหา
อืม อืม
ปัญหาก็คือความคิดเรานี่แหละปัญหาก็คือมันเกิดมาจากความคิดที่ว่าแบ่งแยกไงเพราะเราจะต้อง
อืม อ๋อ
มีการตัดสินลงความเห็นให้ค่าเกิดจากสัญญาเกิดจากความคิดเกิดกลายเป็นเวทนากลายเป็นความสุขความทุกข์กลายเป็นการกระทำขึ้นมา
อืม งั้น งั้นแสดงว่าฝั่งที่อาจารย์บอกว่าอันนี้คือฝั่งมี อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งไม่มีต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่ตรงนี้แหละที่แม่สองเน้นแล้วก็หลวงพ่อโพธิท่านเน้น มีหลายที่ที่ยังไปอยู่แค่ว่าตรงนี้
แยกกัน
จะไป เป็นของแยกกันอาจจะเห็นอันนี้ว่าอันนี้นะเป็นของที่ไม่ควรเข้าไปยึดถือนะสภาวะที่มีและไม่มีนะ แต่ยังไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับ สัจธรรมสัจธรรมยังแยกกันอยู่การแยกกันอยู่นี้
ยังแยกอยู่
ก็จะเป็นการดำเนินชีวิตที่ไม่อาจจะมีการแบ่งแยกอย่างนี้ก็จะได้ในระดับหนึ่ง
แสดงว่ามันยังไม่ทำงานร่วมกับสัจธรรม
ใช่ใช่เพราะถ้าเป็นของจริงแล้วการดำรงชีวิตของเราจะต้อง happy ก็เรียกว่าเป็นโลกศิวิไลเป็นโลกที่ไร้ขอบเขต
อืม อืม อืม
เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติหนึ่งเดียวกับสัจธรรม
งั้นฝั่งที่มี กับฝั่งที่ไม่มีต้องเห็นรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในสภาวะสุดท้ายไม่ได้เห็นแยกกันอยู่เป็นสองฝั่ง
ใช่ใช่เพราะถ้าแยกกันอยู่นี้เขาเรียกว่าปัญญาญาณยังไม่แตกฉาน มันก็จะอยู่ในสภาวะที่หนึ่งที่เรียกเหมือนกับอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งที่ว่า
อืม มันแบ่งเป็นสองฝั่งอยู่อืม
เพราะมันยังไม่สอดคล้องเพราะว่า
อืม
ถ้าเราอยู่ตรงนี้มันจะต้องมีการสอดคล้องผสมกันคือกับการดำรงชีวิต
อืม
การดำรงชีวิตของเรามันก็จะต้องมีสภาวะนี้เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือสภาวะที่เรียกว่าโลกมายาตรงนี้หรือว่าความเป็นจริงของการดำรงชีวิตเนี่ย
อืม อืม
เพราะถ้ามีแต่สภาวะอย่างเดียวที่ว่าเป็นสัจธรรมความจริงที่ ไร้ตัวตนไร้ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะไม่แสดงออกไม่ได้ แสดงออกไม่ได้ ก็ไม่มีการแบ่งแยกไม่มีการแบ่งแยกก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวไม่มีอะไร ทีนี้มันมีตัวนี้เข้ามาด้วย มันไม่ได้มีเฉพาะสภาวะที่เป็นสัจธรรม สัจธรรมยังต้องมาเกี่ยวข้อง กับสภาวะที่ การดำรงชีวิตตรงนี้อันนี้คือการดำรงชีวิต
ต้อง หยุดกลับมาใช้ชีวิต
ที่มีเนี่ยสิ่งที่มีขึ้นมาเนี่ย ต้องมาใช้ชีวิต
อย่างตระหนักรู้ อย่างเป็นหนึ่งเดียว
การมาใช้ชีวิตก็ต้องตระหนักรู้เกิดจากฐานของ
ความว่างสัจธรรมหรือความว่าง
สัจธรรมความว่างความว่างที่แท้จริงดั้งเดิมของเราแล้วก็ตระหนักรู้แล้วก็จะเห็นสภาวะเหล่านี้เป็นสภาวะที่เป็นหนึ่งเดียวสอดคล้องว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไร
อืม แสดงว่า
ตรงนี้
สุดท้ายทุกการกระทำก็จะเป็นหนึ่งเดียวเพราะเกิดจากการตระหนักรู้ในสัจธรรม และเห็นความจริงในสิ่งที่มีว่าเป็นมายา
ใช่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 นี่คือเป็นปัญญาที่ไม่แตกแยกแล้วก็เป็นการใช้
ประมาณแบบนี้นะครับ
การดำรงชีวิตที่สอดคล้อง กับสัจธรรม เพราะว่า สัจธรรมก็คือจริงๆแล้วก็ไม่ได้แปลกแยกนะที่แปลกแยกก็เพราะว่าปัญญาญาณที่เกิดจากฐานตรงนี้
อืม
ยังไม่ได้ทำงาน
อืม
ก็คือการตระหนักรู้ตื่นรู้ว่าตรงนี้นะ อันนี้นะท่าน ก็มี